ครับเพื่อนๆวันนี้ เราจะมาเสนอเต๋าเหน็บน้ำยา 456 นะครับ อันนี้เป็นเต๋าขนาด 5 หุ่นครึ่งโป่งขัดมันนะครับลบเหลี่ยมนะครับ เต๋าเหน็บน้ำยา456 นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่าความแม่นยำของเต๋าชุดนี้ จะมีประสิทธิภาพแม่นยำกับ ที่เขา เขียนไว้หรือเปล่าครับ456นะเราลองดูสัก5เปิด6เปิดดูนะครับ เปิดแรกจะมี456ปนมาไหม532ติด5 1ตัวนะครับ เปิดที่2 542 542นะครับเปิดที่2เปิดที่3เปิดที่3เป็น65เอียว65เอียวเหน็บ6 65เอียวนะครับเปิดที่4เป็น456เปิดที่4เป็น456นะครับเปิดที่5เป็นอะไรเอ่ย653พอได้ไหมครับคุณลูกค้าทั้งหลายครับ เหมาะสำหรับเจ้ามือนะครับเอาไว้ปราบต่ำครับ เปิดที่6หรือเปล่าครับนี่เปิดที่6เป็นอะไรดู456นะครับ เอาเปิดที่7ดูครับเปิดที่7 552ครับโอ้ใช้ได้เลยครับเต๋าชุดนี้บอกตรงๆครับความแม่นยำค่อนข้างจะ 70-80% นะครับ เปิดที่8 4 4 5นะครับ ต่ำแทบไม่เห็นเลยครับต่ำแทบไม่เห็นเลยครับ อ้าวมาแล้วครับก็ยังติด5อยู่ครับเปิดที่9เอา10เปิดดูนะครับ10เปิดดูนะครับ10เปิดเป็น345ถือว่ามีความแม่นยำถึง 80% เลยนะครับเต๋าเหน็บน้ำยาตัวนี้ครับเหน็บน้ำยา456นะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดเจ้ามือ ใหม่สมัครเล่นก็ผมก็ขอแนะนำเนี่ยเต๋าพวกนี้ดีนะครับไว้ปราบต่ำนะครับ พวกนี้สามารถไปเขย่าในบ่อนได้นะครับส่องไฟผ่านตัวตรวจผ่านนะครับ ชุดละ400บาทเริ่มต้นที่400บาทนะครับ ค่าส่งอีก60บาทจัดเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็โทรสั่งได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ